เพื่อนๆคะวันนี้เราแต่งชุดอะไรกันคะเนี่ย
กี่เพ้าค่ะ
กี่เพ้านี่แสดงว่าเรามางานอะไร
ตรุษจีนนะคะ
ตรุษจีนค่ะนครสวรรค์นะคะ วันนี้เรามากันที่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ น้ำหลบกันสี่สายค่ะ
โอเค
วังยมนาคปากน้ำโพนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อน
ค่ะ ชื่อเมย์นะคะ
น้องเมย์
ค่ะ
อยู่ร้านสวรรค์สวยถ้าดอกไม้สวยๆนครสวรรค์ต้องมาน้องเมย์เลยนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะร้านกาแฟ
กาแฟโปรด
อร่อยหรือเปล่าต้องลองนะคะ แต่ลองแล้วอร่อย
ค่ะ ค่ะแล้วก็คุณย่าพาไปเที่ยวหน่อยแล้ววันนี้คุณย่าเขาแจก อั่งเปาด้วยนะคะยังไงก็ไปดู ขออั่งเปาด้วยนะคะนี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นพวกเรา ฝั่งนู้นนะคะจะเจออะไรบ้างมุมแรกน้องเอเดนของเราจะพาไป
อันนี้ก็จะมีร้านค้าขายชุดกี่เพ้าให้เลือกมากมายค่ะมีหลายสีมากเลยมีหลายแบบ
ว้าวแล้วก็ไม่แพงด้วยเนาะพี่เนาะอ่ะไป
ไม่แพงถูกค่ะ ขายประจำอยู่ตรงนี้
ขาประจำเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
นี่นะคะถ้าสมมุติเพื่อนๆมาก็อย่าลืมจัดเต็มแบบนี้ วันนี้เราเจอการนางแบบพรีเซนเตอร์ชื่อน้องนาดาด้วยทางเข้านะคะซึ่งทุกคนเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับกล้องไปให้ดูนะคะว่ามีการสแกนมีการตรวจเช็คมีการเข้าระบบอย่างมาตรฐานเพราะฉะนั้นในปีนี้นะคะการเดินทางมาที่นี่เราไม่ต้องกลัวโควิดนะคะเพราะที่นี่ปลอดภัยทุกคนค่ะ
แต่ต้องมีวัคซีนอย่างน้อย2เข็มนะคะ เข็ม3นี่เข้าฉลุยเลย แคปหน้าจอในมือถือเลยได้นะคะ แต่ก่อนเข้างานก็จะมีการสแกน QR code ผ่านมือถือ แล้วก็จะใช้ตลอดงานไม่ว่าจะเข้าจุดไหน ก็จะดู QR code ของเราในมือถือ วันนี้มาวันแรก พอวันที่3เราวนมาอีกก็ใช้ QR code อันเดิมได้ในทุกๆวันจนกว่าจะจบงานเลยนะคะ
เดินขึ้นบันได แอบถ่ายแอบถ่าย นะคะเพื่อนๆถ้ามาก็มาถ่ายแบบนี้ได้เลยนะคะ น้องเอเดนนำร่องไปแล้ว นี่เป็นไงล่ะ หลับเลยก็ได้นะคะ <laughs> บายบาย
ไม่เห็นมันจะ งานประจำปีของจังหวัดนครสวรรค์นี้ยังมีอีกหลายโซนที่เรายังไม่ได้ไปถ่ายนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวและก็ถ่ายโพสต์รูปสวยๆกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ